กราบสวัสดีเด้อพี่น้องเมื่อทุกคนทุกคน สมองสุบอน ที่เข้ามารับชมสองสาวบัวไลพี่น้องเอ้ย หาหาหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าป่าเขาดงหาหน่อไม้หนึ่ง นี่อีกแล้ว หาอยู่หากินยามค่ำ มันเป็นยามค่ำ อยู่ทางในเฮ้ย หน่อไม้ ก็คือ ตอนนี้พอเจอมาก็พอเจอพี่น้อง
อืม
ก่อนที่เข้ามารับชม
สบายดีพี่น้อง
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง
จับอ่อนค่ะ
พอเจอ เอาเจ้าคือสามอ่อนเลย
ง่ายมันตรวจ
มันกรีดบ่ เพิ่นได้สามยอดพี่น้อง จับเบิ่งดูสองยอดใหญ่ๆ จับออก โอ้น้อง
ยอดหนึ่ง
ยอดบังไง ได้พอแกงเลยแหละ พี่น้องเอ้ย ยอดบังไงเติบ
มามันเนาะ
หาโล หมดป่าหมดดงพี่น้องเอ้ย ไปใส่มาว่าใส่ก็บ่ได้ อยู่แต่ในบ้านเจ้าของ มาอยู่ในบ้านอยู่ในเอื้อนกา หาอยู่หากินเขาป่าเขาดง อืม เมื่อเช้านี้ก็ไปหาเห็ดเพาะพี่น้อง หาจนเมื่อยจะว่าได้ได้สนะ ชีวิต บ้านนอกพี่น้องเอ้ย เอาก้อนนี้เลยพี่น้องเอ้ย นี่บ่ให้หน่อไม้ พอเจอ หาหน่อไม้เก่งได้ช่วงนี้พี่น้องเอ้ย ว้าย ยังเฮ้ย หน่อไม้คือยอดใหญ่แท้เนี่ย พี่น้อง พี่น้อง นะ หน่อไม้ ตั้งหน้าซับอยู่
ใส่พอจน
ฮะ เอาเราเลยพี่น้องได้ได้เลยพี่น้องเลย ตอนนั้นเขากำลังซับเห็นเนี่ยนะท่าน จะซับขาดแล้ว
แค่นี้
อันนี้น้ำไม้ไฟบ้านพี่น้องเลย พอเจอเพิ่นสิหาฝากมือ น้ำเอื้อยเผื่อเอาเมื่อให้เอื้อยเพิ่น ได้แล้วพี่น้อง ยอดบักใหญ่ ผู้ไปเขาทั้งกระหัวผู้ ยอดบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ โหคู่ ยอดบักใหญ่ อ่ะ ลุยต่อพี่น้องเอ้ย หอนก็หอน หอนเอาขนาดเลย หมด หมดดิน เสียมกันหลอน เสียมกันหลอนพี่น้องเอ้ย บ่ได้แต่หน่อไม้ได้ทั้งอันมะม่วงนำ ปลูกมะม่วงนี่พี่น้องเอ้ย เจอสิเขา โอ้ยหอนเด้พี่น้องเอ้ย บ่มีลมจักนิเลย หอนโพดหอนโพ หอนคือฝนสิตกนี่แหละพี่น้องเอ้ยจังว่าฝนสิตกก็บ่จักสาวบัวไลก็ยังบ่รู้ เจอยังหาย นี่พอเจอบูออกมาพี่ เอาหน่อไม้พี่น้อง ทางในก็สิมีหน่อไม้นะ
จบมาได้เลย
เจ้ารถนี่ได้กัน ดิ อย่างงัดเด้อ เพราะว่าดันยันดำเสียมันฮะ ได้ได้พี่น้องเว้ย โอ้เอาบักใหญ่ ตัวหน่อยเอามาได้ไหมตัวใจซับ ตัวนั้นหน่อไม้จะเอาไหนได้ลากอันนี้ออกเลย ลากอันนี้ออกก็ซะก่อน ดึงออกมาออกสิ หน่อไม้เหรอทั้ง เจ้าสิเอาได้บ่เจ้าสับนะ เสียงสับหน่อไม้พี่น้อง โหเพิ่นสิเอาได้หรือบ่เอาบ่ไงเติบได้เนาะ ได้แล้วพี่น้อง ขนาดค่าก็ยังหมุนเอาจนได้ ได้พี่น้อง มาออกมาเลย ทางในน่ะก็สิมีหน่อไม้ เออมองอันซับตัวหน่อยนะ เสียมซับเข้าไปมันก็จะเจาะเจาะ อ่ะ ออกมาเลย พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ หายใจสิบ่ทันละเมื่อย เมื่อยแห้ง เมื่อยโพดเมื่อยโพ แดดผัดแดดพาพากันมาหาหน่อไม้พี่น้อง พ่อเจ้ยกำลังคอนหน่อไม้ เมื่อ หาหาจักก้อสอง สามกอ หาหน่อไม้สามกอพี่น้องเอ้ย ได้หน่อไม้ได้ครึ่งกระตา แล้วก็ในเห็นเฮือนน่ะบริหา ฮอดฮอดฮอด แดดโพดแดดโพดพี่น้อง แดดพิลึกพิโล เจอนี่ยากไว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 นะ แดดไปตาสิ ไหมโควิดตายหรือสิไหมคนตาย ยังโมโหเลยเดี๋ยวตอนนี้ ก็สิยากฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ยเฮือนเฮาอยู่ไกลๆ ใช่น้ำมันนะ ได้เครื่องกระตาพี่น้องน้ำมันเฮา ตุกน้ำเฮาเตรียมพร้อม
ไป
ไปยัง
ไปไปไป
ยังไว้ไว้ ฮอนแดด แดด อันนั้นตุกหน้าหน่อยเฮา เทียงหน้าหน่อยอยู่ใส่กับฮอนพี่น้องเอ้ย ฮอนแดดนั่น เป็นผิดเป็นภัยแท้ๆฮอนฝนสิตกหรือว่าฮอนเห็ดปวกสิออกก็ยังบ่ฮู้พี่น้องบางบ้านนะเขาจะเอาเก็บเห็ดปวกเลย แต่ว่าบ้านเฮานี่ยังบ่มี เมื่อเช้านี่ก็ได้เห็ดเพาะเพาะแกงพี่น้องเอ้ย ถ้วยบ่ใหญ่เติบ โอ้ย เมื่อย ไปพี่น้องไป เมื่อย เมื่อยโพดเมื่อยโพ พอเจอแต่ขายาวอย่างหลวงหลวงไปที่ จะบ่ไล่เพราะว่า ขาสั่นอย่างว่าไฟคือเพิ่น ศาสนีนั่นไป เพิ่นว่าเพิ่นไปขุดแม่ขนุนนั่นได้ สองร้อยโตเพิ่นว่า กับยายจืด เพิ่นสิไปเอาหยังอีกเนาะ เออลิงเห็นกล้วยเลยพี่น้อง หลักฐานเห็นเห็นเลยพี่น้องเอ้ย หลักกินกล้วยเล่าแหละบัด กล้วยมีเถาอ่อน เช็ดเช็ด พี่น้องขโมยขโมย คนขี้ลัก ขี้ลักมากล้วย ไป แล้วขางอันนี้เราไว้ ขางแตง เที่ยงนาเรา ตอนนี้เรากินกล้วย โคตรโคพี่น้องหอนคลาย หอนแห้ง นางมิ้วบ่หนังเนี่ย
ไม่แห้งเลย
หอนแห้งเนาะ
เอาไว้
มา โอ้ยเขาเข้าราคาสั่น
งานเจอป้าแห้งเลย
อย่าลืมนะพี่น้องกดไลค์ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเฮ็ดจะได้ยอดวิวสิขึ้นกะ ขอขอบ ขอบใจผู้ที่เข้ามารับชมคลิปซาบ่ได้แต่ต้นจนจบก็ดี ที่มาเพิ่มยอดวิวให้ก็ดี อย่างสิบฮอดเทือนนะพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ให้ซาบุไลในเด้อพี่น้องเด้อ ไป คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง อยู่ดีดี <laughs> ว่าก็จะสิบ่ถือพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆ อยู่ดีมีแฮงมาทุกคู่ทุกคนร่ำรวยเงินทอง ไหลมาเทมาสบายดีเด้อบ่ทุกคู่ทุกคน